หนึ่ง สามห้าเจ็ด เก้าสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้าเอาคืนครับนิ้วนางครับหนึ่ง สาม ห้าเจ็ด เก้าสิบเอ็ด สิบสามสิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้าเอาคืนครับต่อไป บริหารคอสามท่าครับ บริหารคอสามท่าครับพร้อมกับอยากกระชากครับขึ้นลงแบบช้าๆนะครับพร้อมกับหนึ่ง สาม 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 หนึ่ง สามต่อไปเอียงคอครับหนึ่ง สาม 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 หนึ่ง สามต่อไปบิดคอครับพร้อมกับหนึ่ง สาม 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 ต่อไปเอามือข้างหัวกดให้หูติดบ่าครับหนึ่ง สามห้า เจ็ด เก้า เปลี่ยนข้างครับหนึ่งสามห้าเจ็ด เก้าต่อไปฝึกแรงต้านครับมือดันหัวหัวดันมือดันเต็มที่ครับท่านี้ เอกคอก็ไหลครับหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าเปลี่ยนข้างครับหนึ่ง สามห้า เจ็ดเก้าต่อไปดันหน้าผากครับหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าดันใต้ท้ายครับหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าต่อไปบริหารสายตาครับยื่นมือไปข้างหน้าดึงเข้ามาใกล้ๆครับหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าเอาคืนกับครั้งที่สองกับหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าคืนกับครั้งที่สามกับหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าเอาคืนกับครั้งที่สี่ครับหนึ่ง สามห้าเจ็ด เก้าเอาคืนกับครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายกับหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าเอาคืนครับต่อไปยื่นมือไปข้างหน้าครับบิดมือไปทางซ้ายตาตามมือครับหน้ามองตรงนะครับ ยี่สิบครั้งครับหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้าเอาคืนครับบิดขวาครับหนึ่ง สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้าเอาคืนครับเอามือลงต่อไปเป็นท่าบริหารสมองครับพร้อมกับหนึ่ง สามห้า เจ็ด เก้าสิบเอ็ด สิบสามสิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า อ่ะต่อไปมือไปไหนตาไปนั่นนะครับนะฮะอ่ะพร้อมกับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เอาเปลี่ยนข้างครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า อ่ะต่อไปหมุนเอวซ้ายสิบขวาสิบครับพร้อมกับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าอากาศครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ต่อไปโยกเข่าสามสิบครับพร้อมกับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าสิบเอ็ด สิบสาม